คำพูดของเย่เชนเหมือนการตบหน้าทำให้ทั้งตัวของแฮงอยากร้องไห้โดยไม่น้ำตา เขาคิดว่าเย่เชนจะรอเขาอยู่ที่นี่ที่ไหนและคิดว่าเย่เชนสามารถช่วยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์และให้โอกาสตัวเองเป็นสุนัขเคียงข้างเขา แต่ตอนนี้เย่เชนต้องเลือกระหว่างชีวิตกับความสามารถนั้น ปัญหาแบบนี้เขาไม่เต็มใจที่จะเลือกอันไหน ดังนั้นเขาจึงรีบขอร้องอย่างขมขื่นนายเย่ฉันขอร้องให้คุณให้โอกาสฉันเปลี่ยนใจและเป็นคนใหม่ ฉันต้องการทำงานของสุนัขและม้าเคียงข้างคุณ ฉันไม่อยากเป็นคนเสียที่ไม่มีความสามารถนั้นด้วยซ้ำและหดหู่ตลอดทั้งวัน แม้ว่าฉันจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แต่ฉันกลัวว่ามันจะยากสำหรับฉันที่จะสร้างคุณค่าใดๆหากฉันมีชีวิตอยู่ ขณะที่เขาพูดว่า และคุณไม่ได้พูดเหรอนี่เป็นรางวัลสำหรับตัวแทนชั้นเรียนของฉันทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันเลือกหนึ่งในสองตอนนี้ เย่เฉินยิ้ม คุณมีคำถามมากมายจริงๆ คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ รางวัลของฉันสำหรับคุณคืออะไร แหงโพล่งออกมาว่า มันต้องเป็นวิธีแก้ปัญหามะเร็งตับอ่อนของฉัน ไม่ไม่ไม่ เย่เชนโบกมือ รางวัลของฉันสำหรับคุณคือการเตือนคุณว่าคุณมีปัญหากับตับอ่อนของคุณเพื่อไม่ให้สายเกินไปและชะลอระยะเวลาการรักษาที่ดีที่สุดการเตือนและการรักษาและการรักษาเป็นสามสิ่งที่แตกต่างกันเช่นเดียวกับที่คุณไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลช่วยคุณตรวจมะเร็งตับอ่อนแต่เขาไม่มีหน้าที่ต้องรักษาคุณเว้นแต่คุณจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพียงพอหรือมีประกันสุขภาพที่สมบูรณ์และแม้ว่าเขาจะรักษาคุณเขาจะไม่สัญญาว่าจะรักษาคุณใช่ไหม แหงดูตะลึงรู้ว่าเย่เฉินกำลังเล่นกลกับตัวเองแต่เขาก็รู้ด้วยว่าเย่เฉินกำลังพูดความจริงไม่ว่าโรงพยาบาลมะเร็งจะดีแค่ไหนก็ไม่สามารถรักษามะเร็งตับอ่อนได้เขานึกถึงพี่น้องที่เรียกว่าหลายสิบคนและรีบถามว่านายเย่ถ้าคนอื่นจ่ายเงินด้วยคุณจะช่วยพวกเขาฟื้นฟูความสามารถในเรื่องนั้นได้ไหมแน่นอนเย่เฉินพูดอย่างจริงจังฉันเป็นคนที่พูดมาโดยตลอดถ้าพวกเขาให้เงินฉันจะปล่อยให้พวกเขาฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอนแหงโพล่งออกมาด้วยใบหน้าเศร้า หืม นั่นไม่ใช่คนเดียวที่เหลืออยู่กับความอ่อนแอเหรอนายเย่ฉันเป็นพี่ชายชั้นนำของพวกเขาและแสงนำทางของพวกเขาถ้าฉันไม่มีความสามารถนั้นพวกเขาก็ไม่มีผู้นำจะดีกว่าที่จะปล่อยให้พวกเขาเป็นเหมือนฉัน เย่เฉินยิ้มถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีทางใครปล่อยให้พวกเขาไม่เป็นมะเร็งตับอ่อนอย่างที่ฉันเพิ่งพูดฉันเป็นคนที่พูดตามคำพูดของฉันตราบใดที่พวกเขาให้เงินฉันจะแก้ปัญหาให้พวกเขาในเวลานี้มีเสียงเคาะประตูกล่องและฮง WU พูดด้วยความเคารพที่ประตูว่าอาจารย์เย่คุณหวานอยู่ที่นี่เย่เฉินพูดอย่างสบายๆเข้ามา ฮง WU ผลักประตูเปิดออกและทันทีที่ตาวาน่าเข้ามาในประตูเธอก็ประหลาดใจที่พบว่าแฮงค์ซึ่งเพิ่งจากไปเมื่อดึกเมื่อวานนี้ได้กลับมาจริงๆ เมื่อเห็นแฮงค์คุกเข่าลงบนพื้นร้องไห้และตาแดงเธอคงเดาได้ว่าทำไมต้องเป็นการตัดสินของเย่เฉินเกี่ยวกับมะเร็งตับอ่อนของเขาที่ได้รับการยืนยันเธอไม่ปล่อยให้แฮงค์เบี่ยงเบนความสนใจและพูดกับเย่เฉินด้วยความเคารพนายเย่ฉันอยู่ในกล่องเพชรกินข้าวกับสมาชิกคนสำคัญในทีมฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังจะมาฉันจึงมาหาคุณฉันไม่รู้ว่าฉันใช้เสรีภาพที่จะมารบกวนหรือไม่เย่เฉินโบกมือและพูดด้วยรอยยิ้มคุณทำอะไรอย่างสุภาพหากคุณไม่รีบร้อนที่จะออกไปให้หาที่นั่งสักครู่ตกลง ทาวานายังต้องการเห็นแฮงค์ลงสนามดังนั้นเธอจึงนั่งลงใกล้ประตูฮง WU พูดอย่างสุภาพในเวลานี้มิสสวีทเดี๋ยวก่อนฉันจะขอให้ใครสักคนเอาช้อนส้อมใหม่มาให้คุณ ตาวาน่าพยักหน้าขอบคุณและฮง WU ออกจากกล่องก่อนแฮงค์ไม่ได้คาดหวังว่าในช่วงเวลาวิกฤตเมื่อเขาคุกเข่าและขอร้องเย่เชนทาวาน่าก็มาสร้างปัญหาจริงๆอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าแสดงความไม่พอใจใดๆดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกัดกระสุนและขอร้องต่อไปคุณเย่ได้โปรดให้โอกาสฉันในครั้งต่อไป เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มคุณบอกว่าคุณจะมอบงานของสุนัขและม้าให้ฉันทั้งหมดนี้เป็นคำพูดในภายหลังบอกว่าฉันเป็นของคุณณขณะนี้ฉันจะไม่ต้องการทั้งสองอย่างฉันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเก็บจานพื้นฐานไว้ก่อนแล้วจึงพยายามบรรลุเป้าหมายอื่นด้วยความพยายามของฉันเองแห่งต้องการอ้อนวอนต่อไปแต่หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สไตล์ของเย่เชนก็ไม่ได้รับผลกระทบจากคนอื่นเลยมันไม่มีประโยชน์ที่จะวิงวอนเขาที่นี่เว้นแต่เขาจะตัดสินใจที่จะปล่อยตัวเองไป ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการตกลงกับเงื่อนไขของเย่เชนอย่างรวดเร็วถอนเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์อย่างรวดเร็วจากนั้นปล่อยให้เย่เชนรักษามะเร็งตับอ่อนของเขาตราบใดที่ปัญหามะเร็งตับอ่อนของเขาได้รับการแก้ไขอายุของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกับที่เย่เชนกล่าวว่าสิ่งที่เหลือสามารถพูดคุยได้ในระยะยาว ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความเคารพทันทีสิ่งที่นายเย่สอนคือฉันเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไรและคุณให้เวลาฉันในวันรุ่งขึ้นก่อนคืนพรุ่งนี้ฉันต้องเตรียมสกุลเงินดิจิทัล 1,000 ล้านดอลลาร์และส่งมอบให้กับแมท ฉันหวังว่าคุณเย่จะสามารถรักษามะเร็งตับอ่อนให้เขาได้ในเวลานั้น เย่เชนพยักหน้าและพูดด้วยความซาบซึ้งนี่คือทัศนคติที่คนเราควรต้องทำสิ่งต่างๆจริงๆแหงพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนว่าทั้งหมดนี้คือนายเย่ที่สอนได้ดี เย่เฉินกล่าวว่า แค่นั้นแหละคุณกลับไปเตรียมตัวหลังจากมีเงินแล้วคืนพรุ่งนี้จะเป็นเวลานี้หรือที่นี่ เราจะพบกันที่นี่และฉันจะช่วยคุณแก้ปัญหาตับอ่อนในเวลานั้น แฮงค์ดีใจมากและโพล่งออกมาว่า ขอบคุณคุณเย่ ขอบคุณคุณเย่ สั่งแมตต์ฟิงเกลสเตน แมตต์แจ้งให้ฉันทราบทันทีที่เงินของแฮงค์มาถึง โอเคคุณเย่ แน่นอนว่าแมตต์ฟิงเกลสเตนให้ความเคารพและเห็นด้วยอย่างยิ่ง แฮงค์ถามเย่เฉินอย่างประมา นายเย่ถ้าอย่างนั้นฉันมีคำถามที่ฉันไม่รู้ว่าจะถามหรือไม่ เย่เฉินโบกมืออย่างเฉยเมย ถามว่าอะไรคือความสุภาพ แฮงค์ถามเขาด้วยความเป็นห่วงว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามคุณเย่คุณจะช่วยฉันรักษาหรือรักษาพรุ่งนี้คืนได้ไหม แฮงค์กลัวเกินไปว่าเย่เชนจะเล่นกับเขาต่อไปถ้าคุณมีเงินในคืนพรุ่งนี้ศีรษะของคุณจะก้มลงและคุณยอมรับความผิดพลาดของคุณเย่เฉินจะพูดว่า ฉันช่วยคุณรักษามันแต่มันไม่ได้รักษามันฉันจะไม่ถูกเล่นจนตายเหรอ เย่เฉินเห็นว่าเขาระมัดระวังและพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ สิ่งที่ฉันเพิ่งพูดเป็นโรงพยาบาลธรรมดาแทนที่ของฉันมีเพียง2ขั้นตอนในการค้นหาปัญหาและแก้ปัญหาไม่มีปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้คุณสามารถวางใจได้ฉันจะปล่อยให้คุณกำจัดปัญหามะเร็งตับอ่อนอย่างสมบูรณ์ในคืนพรุ่งนี้ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เชนเตือนด้วยรอยยิ้ม ยังไงก็ตามฉันแนะนำให้คุณจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวล่วงหน้าเหมือนวันก่อนคุณสามารถตรงไปที่สนามบินและบินกลับสหรัฐอเมริกาหลังจากรับประทานอาหาร นอกจากนี้ฉันยังแนะนำให้คุณโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริการีบเทียบท่าใหม่และหลังจากที่คุณลงจอดให้รีบตรวจใหม่แล้วคุณจะรู้ว่ามะเร็งตับอ่อนของคุณหายดีแล้ว แฮงค์คิดในใจตามนามสกุลที่เอพูดว่าฉันต้องบินกลับสหรัฐอเมริกาในคืนพรุ่งนี้นี่เป็นวันพักผ่อนและไม่มีอะไรให้บินเล่น